ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่มา follow มาติดตามดูมาไลค์มาแชร์อะไรอย่างเงี้ยช่องนี้มีขึ้นมาเพื่ออยากให้ที่บ้านดูอยากให้แม่เห็นว่า
ทุกคนเว้ยตอนนี้ที่มันคืออาหารอย่างหนึ่งที่ชื่อว่า seblak สักอย่างที่เป็นของอินโดแล้วมันอยากลองวัตถุดิบมันก็น่าจะหายาก
ชีวิตเป็นยังไงอยู่ต่างประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่มีแต่ทำอาหาร
ก็เลยไปสรรหามา
เพราะว่าชอบทำกับข้าวแล้วก็
จะลองทำดีกว่าอยากรู้ว่ามันรสชาติเป็นยังไงอ่ะไม่เคยกินแล้วก็ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
สรรหาทำไปเรื่อยซึ่งวัตถุดิบมันก็มีบ้างไม่มีบ้างก็คือไม่ได้ professional อะไรขนาดนั้นไม่ได้มาแบบสอนทุกคนได้แต่ว่าแค่อยากมาแชร์เฉยๆว่าแบบไหนอร่อยไม่อร่อย
ไม่รู้มันจะต้องทำออกมาเป็นแบบไหน แต่ว่าหลังจากที่ดูไปมามาวิดีโอได้ก็จะลองทำดู จริงๆเขาใช้เป็นเหมือนแครกเกอร์แต่นี่ไม่มีก็เลยใช้แผ่นเวียดนามแทนกระเทียม
วันนี้มาทำ seblak ที่เขาแชร์กันอยู่ตอนนี้
หัวหอม แล้วก็พริก
แล้ววัตถุดิบมันไม่ได้มีแบบครบอะไรขนาดนั้นก็คือใช้อะไรที่สรรหามาได้
ไปพริกเผ็ดน้อยลงมาหน่อยให้มันมีสีสันสวยงาม แล้วก็ข่า
ที่มาทำพริกแกงกันก็เห็นที่เขาทำกันนะใส่กระเทียมหัวหอมพริก
เขาใส่ข่านิดนึงไปด้วย ก็ใส่น้ำแล้วก็ไปปั่นเสร็จแล้ว
แล้วก็อันนึงที่สำคัญเลยเขาเรียกว่าเปราะหอมที่ไทย
มันแหลกไปปะ
แต่ว่าที่อังกฤษไม่มีก็เลยใช้ข่าแทนกับน้ำเนี่ยแล้วก็แค่เนี้ยแล้วก็เอาไป
ก็มาปั่น
ผัดกับน้ำมัน ใส่น้ำเพิ่ม แล้วก็ใส่เครื่องเคียงที่ตัวเองชอบ แล้วก็ใส่ไข่ ซึ่งจากที่เห็นก็คือเขาใส่อะไรก็มีอะไรก็ใส่นี่ก็เลยเอาพวกเห็ดมามันจะได้กรึบๆ แล้วก็อันนึงที่สำคัญมากก็คือมันเป็นเหมือนแผ่นแครกเกอร์แต่นี่ก็ไม่มีก็เลยเอาแผ่นเวียดนามมาใช้มีปูอัดลูกชิ้นอะไรเงี้ยใส่ไปได้หมดเลยเว้ย
ที่บ้าน
แล้วก็ปรุงแค่เกลือกับ
ชิมกันอุ้ยไม่รู้มันจะเป็นยังไงอ่ะยังไม่ได้ลองเลยอ่ะ
ผงชูรส
อืม เหมือนมาม่า ไม่มีความหวาน อืม เผ็ดอร่อย อืม อืม เหมือนมาม่าต้มยำแต่ไม่เปรี้ยว นี่ว่าเผ็ดได้อีก อันนี้ไม่กล้าใส่เยอะกลัวท้องเสีย แต่แค่นี้ก็อร่อยแล้ว มันจะอร่อยตรงเครื่องเคียงมันหลาย ๆ แบบอะแล้วก็กินเพลิน อืม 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 เติมเกลือไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็กินไปเรื่อยๆ ก็จะหมดแล้วเด้อ มันเพลินน่ะ มันกินแล้วมันมีหลาย texture อยู่ในชามเดียวอะวันนี้วันที่สองที่กิน คือมันอร่อยกว่าเดิมอีกอะ แป้งแผ่นเวียดนามมาทำแทน ก็อร่อยไปอีกแบบหนึบๆอะ ทุกอย่างในโลกเนี้ยแบบคืออยาก explore ไปทั่วเลยว่า มันมีอะไรในโลกนี้ที่อร่อยอีกอะ